สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาที่ร้านอ่า
คือ จริงๆแล้วร้านยำกับร้านส้มตำเนี่ยเวลาเขากินก็กินก่อนเที่ยงก็กินหลังเที่ยง
ยำป้ากบนะครับผมสามแซ่บนะครับ สาขาหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าชมด้านในกันนะครับผม
คนน่าจะไม่กินตอนเช้า
เดี๋ยว
วันนี้เราจะกินชาดีกว่าเพราะว่าตอนแรกนึกว่าร้านเขาจะร้อนนะแต่ไม่ร้อนมันเย็นๆ
ยำทะเล
งานนอกบ่อยเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินร้านยำป้ากบสามแซ่บนะคะ เรายังไม่เคยมากินร้านนี้มาก่อนนะคะพี่ชาน
ครับผม
ไม่เคยมาเลยดีกว่าอย่าบอกว่าไม่เคยกิน
ชัยบอกว่า ใช่ ไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยกินพี่ชานชัยบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เราก็เลยมาลองดู
ไปอุดร
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าเราจะกินอะไร
ที่นี่เขาสีแดงปะ
ไม่
อันนี้ ที่กินยำไม่กินน้ำปลาร้า
ได้
จริงเหรอ
อืม
แต่แต่กินตามบังหุงนะ
เออแล้วแล้วคุณอ่ะ
ผมแล้วครับผมผมคือยังไงครับ
ครับ คือชอบกิน
สุกมีดิบ
มีสุกมีดิบ
ยำหอยแครงยำหอยนางรม
นะ ยำปูม้ากุ้งสด
ยังไม่ถึงไงยำกุ้ง ยำหมึกกล้วยยำแซลมอนยำหมูยอยำมาม่ายำมาม่าทะเลยำปลากรอบยำไส้กรอกยำไข่แดงเค็มยำไข่เค็มขาว
อืม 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 แล้ววันนี้ที่ดูในเมนูนี่อยากกินอะไรน้องปังปอน
ยำไข่เยี่ยวม้า มีอะไรที่ไม่อยากกินต้องถามอย่างนี้
มีต้องถามว่ามีอะไรที่ไม่อยากกินเออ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 ตอบถูกตอบถูก
<laughs> ใช่ เออ
แล้ว เออ เออเออเออว่ะ เออแล้วยังไงต่อแล้วดูแล้วเลงเลงไว้อะคือถ้าไม่พูดถึงราคาถ้าเป็นแบบว่าเฮ้ยเรามีตังกินแล้วเราจะกินอะไรอันดับแรกเลยอันนี้
ก็ อืม
ที่อยากสั่งเลย
สั่งมาเหมามาทั้งร้านเลยถ้าเรามีตังค์นะใช่
จริงเหรอ เออแต่ถ้าไม่มีกินอะไร
ถ้าไม่มีก็ อยากกินตำกุ้งยำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
อ่าใช่
ตำหรือยำ
ยำ
ยำกุ้งสด
แล้วก็ยำไข่เค็มแดง
ยำยำไข่เค็มแดง
ยำหมึกกล้วยยำแซลมอน
ยำยำหมึกกล้วยเหรอ ยำแซลมอน
ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมโอ้โห
ใช่
คือ
อันนี้คือถ้าไม่มีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์
ถ้าเราจะกินได้หลายอย่างนะ ผมว่าแนะนำคือเราทยอยทยอยสั่งแล้วก็ทยอยกินเพราะว่าเวลามันมาพร้อมกันมันเซ็งไง ใช่ไหม
จะเซ็งอยู่แล้วหลายคนขนาดเนี้ย
โอ้ยโอ้คือมันจะแย่งกันใช่ไหม
ใช่ ถ้ากินหลายคนอร่อยถ้าถ้ากินไม่
ไม่ถ้าถ้าพวกพี่กินสามคนก็อาจจะเซ็งแต่ว่าถ้ากินกับน้องจะไม่เซ็ง
อืม ไม่เซ็งเพราะพี่ก็ไม่ทันหนูเลยเออ
เอาเอาวันนี้แรกแรกเมนูแรกประเดิมดีกว่าเราอยากเห็นแซลมอนที่อยู่ไกลๆมากเลยอะ
อืม
ติ๊ก ติ๊กลงไปเอาปากกามา
ไหนอ่ะ
อ้าวปากกา
หน่อยปากกาหน่อยจากกี้จากกี้ทำงานเฮ้ยจากทำงานเฮ้ยโอ้โห
โอเคครับผม
คุณกินยำมาม่าพอแล้ว
เมนูแรกครับติ๊ก
ยำทะเล
ฮะยำทะเลเหรอแต่ไม่เผ็ดใช่ไหม
ยำแซลมอนนะครับ
เผ็ดไม่ไเปรี้ยวหวานเน้น
พี่ชาน
เปรี้ยวหวานแต่ไม่เผ็ดจานหนึ่งเนาะเอาเอายำทะเลเอาใส่มาม่าไหม
ได้
ไหนอะ
อ่ะแบบไหนพี่
ยำทะเล อ่าใส่มาม่าเผ็ดเอ้ยไม่เผ็ดเปรี้ยวหวาน
จะเอาแบบไหนครับเนี่ย
ไหนอะยำทะเล
นะเดี๋ยวเราเอาคนนี้คนเดียวเลยคุณก็รีวิว
ไม่ บอกแบบกลางแบบมากแบบน้อยเนี่ยอุปกรณ์นะ
เอามันก็คือแบบน้อยแบบน้อยก็คือไม่เผ็ดไงไม่ค่อยเผ็ดเออ
ยำทะเลไหนอะมาม่าทะเลเหรอ
ยำทะเลมีไหมนะยำมาม่าทะเลนั่นแหละร้อยหนึ่งนั่นแหละ
หรือยำรวม
เอาเอาแบบไม่เผ็ดนะใส่ปลาร้าไหมจักรี ใส่ปลาร้าป่ะ
ใส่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 นิดนึง
ใส่ใส่นิดนึง อ่า
ปลาท้อแท้เหรอ
อ่าดูดิดูดิ
แบบใส่ปลาร้าไหม
ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าน้อยไงเมื่อกี้เขียนว่าปลาร้า
ปลาท้อแท้
ปลาร้าน้อยเหรอ
มันมีใส่ปลาร้ากับไม่
ปลาท้อแท้ใช่ไหม
อะไรปลา
ปลาร้า
เอาปลาร้านั่นแหละปลาร้า
ท้อแท้
ปลาร้า
เออใส่ปลาร้าไปเลยเออแล้วมี
โอ้โห ปลาเหนื่อย
ของพี่เอาแซลมอนเผ็ดมากใส่
คนดังคนดังปลา
แซลมอน
น้ำปลาร้าด้วย
โอ้ยเอา
เผ็ดมากนะแซลมอน
มาก
โอ้โหยำแซลมอนเผ็ดมาก
กับปลาร้า
แซลมอนร้อยสามสิบบาทเองนะเราไปซื้อเป็นกล่องมันก็
ใช่
สิบชิ้นก็ร้อยห้าสิบเลยนะ
เออ
อืม
อืมเดี๋ยวเราลองดูว่าเรามีแซลมอนได้กี่ชิ้น
อะไร
อืมเอาแล้วคุณอยากกินอะไรคุณก็สั่งเลยติ๊กๆไปเลย
ก็
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นถ้าเป็นส้มตำนี่ต้องบอกไม่ถ้าถ้าไม่บอกเราจะได้น้อยไงแต่บอกว่าคุณป๊อปปี้สวยเราจะได้เยอะ
อ๋อ พี่ป๊อปปี้คนสวยค่ะ
ๆนั่นไงเอออยู่เป็น
ก็ยำกุ้งสด
โอ้โห หวานจัง
เออ
เผ็ดปานกลางใส่
เลย
เออเออ
ปลาร้า แล้วก็ยำแซลมอน
เออ
เผ็ดมากปลาร้าแล้วก็ยำมาม่าเผ็ดน้อยใส่ปลาร้านะคะพี่
เออ เออ คุณคุณว่าเขาจะจำได้ไหม
เอ่อจำชื่อพี่พี่ก็จำได้แค่ชื่อตัวเอง
เฮ้ยจากกีมี ไวไฟ ด้วยนะเผื่อเอาไปมอนก่อน
อันนี้เผ็ดมาก
โอเคครับผมเมนูแรกนะครับยำแซลมอนนะครับผมแบบเผ็ดมากเลยนะครับ
อันนี้เผ็ดมาก
โอ้โห โอ้มีพัดลมไม่เป็นไรอันนี้เผ็ดมากเลย
อ่าใส่ปลาร้า
อันนี้ปลาร้าสูตรตัวเองเลย
อ่าใส่ตัวเอง
นี่ โอ้ปลาร้าน้ำปลา น้ำมะนาว
ร้านนี้พี่ชันก็เคยมาแล้วเนาะ
เคยมาแล้วครับตั้งแต่เขาเปิดเปิดแรกๆวันแรก
กับพี่โจนะ อืม
ณปัจจุบันเขายังอยู่นะจ๊ะนี่อยู่ที่เดิมด้วยนะ
เต็มด้วย
ไม่ได้ขยับไปไหน
ไม่มีไข่โค่น
โอ้ อะไรนะไม่มีใครโค่น
ไม่มีใคร
ไม่มีไข่โค่น
เราได้โอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะฮะ
เป็นแชมป์อยู่ตลอดเลยนะ
โอ้โหอันนี้ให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 ้ปอเอ้ยปอนปอน
อ่าปอนชิม
ปอนปอนโอ้มีให้ให้ให้เขาป้อนได้ไหมโอ้ยฉลาดเลย
โอ้โห
อืม
อืม เพิ่มกุ้งเพิ่มแซลมอน
เออนี่อะไรเนาะเออแล้วก็เสร็จเลย
หนูอะว่าอร่อยแล้วต้องให้พี่ชิมไหม
โอ้พี่เป็นทีมกับพี่คอยกินอย่างเดียว
นะฮะ
เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
เรารอลุ้นกินทีเดียวเลยเนาะ
อร่อยค่ะ
อืม
นี่นะคะแซลมอนแล้วก็
ไหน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 ช้าๆโอ้นี่แซลมอนนะ
โอ้โห
แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า
นี่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทอ๋อ
แซลมอนเป็นลูกเต๋าเลยนะครับ
เป็นลูกเต๋าเขย่าได้ไหม
ได้ครับ
เขย่าให้ดูหน่อย
แต่ถ้าหล่นไหมคะไม่รับผิดชอบนะ
เออนี่โอ้นี่นี่นี่เครื่องผัด
นี่
โอ
เราจะใส่ลงไปในหน้า
้ นี่นี่
จี๊ดจ๊าดเลยครับตอนนี้
วันนี้เรายังเขาเรียกว่าสั่งไม่เยอะนะเอาแค่ชิมชิมก่อนนะครับ นี่ครับคนไหนดูไลฟ์สดตอนนี้นะอยู่หนองบัวลำพูอย่าลืมออกมาเลยนะฮะมาเลี้ยงจากกีด้วยนะครับ ร้อยสามสิบบาท ทำอะไรเนี่ย น่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากครับ
ที่อุดรไม่เอ้ยที่สกลไม่รู้มีแล้วไปซื้อเพนไทยเขาต่อนะ
จะทำ
นี่เพนไทยที่เขาเนี่ยป๊อปปี้ขอเบอร์ไว้ได้เลยนะ
จะทำอร่อยแบบพี่เขาไหมล่ะ
นะ ไม่อยู่อย่างแรกก็ต้องสวยให้สวยให้มากกว่าเขา
เราอะ ไม่ได้ไม่เท่าแล้วล่ะ แต่สวยยังไม่เท่าเลย
เออต้องสวยกว่าเขาไงอย่างแรกอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ยำกุ้งสดค่ะ
อ๋อยำกุ้งสดนะครับผม
ยำกุ้งสดปานกลางปลาร้า โอ้โห ไม้ใครต่อไม้ใคร
เออนั่นแหละ
ไม่มีคนมาถ่ายแบบนี้นานหรือยัง
ก็ประมาณสองเดือนที่แล้ว
สองเดือนที่แล้วอืมสองเดือนที่แล้วมีใครมาถ่ายบ้าง
เขามาชิมกันนะคะช่องอะไรนี่แหละลืมอยู่บ้านเรานี่แหละค่ะ
เหรอ อ๋ออยู่อยู่ที่หนองบัวลำพูนี่เขาเขาไม่รีวิวให้อ๋อ
ค่ะหนองบัวลำพู ค่ะเขามารีวิวให้
นี่
หนูเอากุ้งมาให้แม่หน่อยลูก
นานๆทีจะเจอกล้องจุ่มสี่ตัวเนาะ
ใช่
พี่ชายเอาดิ
อ่าชิม ให้ก้าวมาให้ก้าวมา
โอ้โห
มี
อ่าชิมชิมชิมให้คนสวยก็
อ่าเดี๋ยวผมจะชิม
มีมีมันมีกุ้งอะไรนะที่ที่เขาจะทำอะไรนะ
นี่ครับกุ้งนะครับอ่ะ
ไอ้แช่น้ำปลาไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกกุ้งอะไรนะกุ้งดองหรือกุ้ง
กุ้งดอง
อืม นี่นี่อันนี้กุ้งสดโอ้โห น้องปังปอนวันนี้แกโคตรโชคดีเลยผมขอจุ่มก่อนนะผัดกันจุ่มนี่ นี่ก็ดูดีนะเออ
ดูดีตั้งแต่แม่ค้าแล้วล่ะ
ดูดีตั้งแต่แม่ค้าโอ้ยไม่ไม่ไม่เพิ่มกุ้งสักตัวละฮะ
อันนี้เพิ่มพิเศษไปให้แล้วค่ะ
โอ้
จะเอาอะไรอีก นี่อันนี้อันที่สองแล้วเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆตรงนู้น
วางไปเลย
นี่โอ้โห
วางเลยก็ได้วางเลย
อ่ะเดี๋ยวเราดูดูใกล้ๆก่อนครับ
ไม่ไม่ โอ้มีหน้ามีร้านไอมีช่องเขามารีวิวให้ เพราะว่าดูดีแล้วก็น่ากินแบบนี้นี่เองดูดิ อืม
โหโรยถั่วลงอีกนะครับ
อันนี้อันนี้กุ้งยำกุ้งสดนี่หนึ่งร้อยเอ้ยยำกุ้งสดนี่เท่าไหร่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทโอ้ แปดสิบบาทแกเอ้ยวันนั้นได้กินทำนี่
ถูกของราคา
วันนี้มากวนแม่ค้าเรื่อยๆเนาะ
โอเคเมนูต่อไปนะครับผมยำมาม่านะครับ
คิดถึงคิดถึง
มาเลยค่ะคิดถึง
คิดถึงเนาะก็เลยรีบมานี่
ตอนนี้ลวกมา
มาวัน
เกือบปีแล้วเนาะ
ม่าก่อนนะครับ
ไม่เออตอนนั้นน่าจะประมาณนี่แหละเนาะพฤษภาเนาะพฤษภามิถุนา
ไม่ใช่มิถุนา
มิถุนาเนาะประมาณมิถุนาเกือบปีแล้ว
ปีไหนพี่ชาน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วโอ้โห
เออ
โควิดแรกๆเลย
เออโควิดแรกๆแต่ว่าโควิดรอบนั้นเราถอดแมสกันแล้วเนาะ
ใช่พอใส่แมสไม่ได้
ใส่แมสไม่ได้
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกแต่มารอบนี้
ตอนนี้เริ่มเริ่มชินกับสถานการณ์แล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือได้อยู่
ค่ะ
คือโชคดีที่มีอะไรพวกแพนด้าพวกอะไรด้วยเนาะ ถ้าเขาเห็นเขาว่าแล้วก็เวลา search หามันก็อยู่ใน ในในแอปเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเราลงเมนูไปเยอะไหมครับในแอปแพนด้า
ทุกทุกเมนูค่ะ
ทุกเมนูเลย
ขายทุกเมนูในร้านทุกเมนู
จ้างเขาทำหรือว่าทำเกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วค่ะมันก็เริ่ม
มันก็เลยทุกอย่างก็ห้องเออมันก็ดูดีหมดเลยเนาะ
เริ่มชินแล้ว
เอาบอกตรงๆนะพูดพูดแล้วจะโกรธว่าผมนึกว่าเจ๊งไปแล้วเอาจริงๆเนาะโอ้โหไม่คิดว่าจะพัฒนาดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นร้านที่แบบ ดูอันนี้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะ
โอ้โหหนึ่งร้อยบาทจากกี้
อืม
แกอิ่มแล้ว
อืม
วันนี้อาจจะจะไม่มีหอยแครงนะคะเพราะว่าหอยแครงมันเราอยู่ไกลทะเลนะคะแล้ว
โอ้ มัน แล้วมันเก็บลำบากเนาะ
การขนส่งของเขาแบบ
อืม แต่เมนูอุ่นยังมีอยู่
ค่ะมี
ก็พวกปูม้า
มีค่ะ
ปูม้ากุ้งสดเอ่ออะไรเนี่ยครบครบร้านนิดนึงเนาะอ่า
อะไรที่นึงเนาะ
เพราะคนอุดรกินได้อยู่
ของที่คนอุดรเหรอ
ครับคนอุดรคนนั้น
อุดรคือกันได้ไหม
อุดรคือกันบ่อยู่อำเภอหยาง
อยู่เมืองโฮม
เจ้าอยู่หยาง
อำเภอยังก็ได้
อำเภอหยางอันนี้เขาตอบแบบกวนนะฮะ
ก็
เขาเรียกว่าจักรีจอมเกียนนะฮะ
ผมไม่รู้อยู่ ผมไม่รู้
มีสองคดีสามคดีแล้วจะมีสิบคดีแล้วนะ
อ้าวผมเกรียน
เกียนเยอะ
แน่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 
เนี่ยนะ
ความลับเปิดเผยแล้วจักกี้
อ่าอันนี้ใส่พริกเผาด้วยเพราะมีหอยแครงด้วยเหรอไอหอยนางรมด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ๋อดูดู โอ้ดูกันยาวๆเลยครับวันนี้ เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายด้วยได้นะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะถ่ายเก็บไว้ได้ถ่ายเก็บไว้
ต้องขอลูกค้าสิ
เมื่อเช้าโทรคุยกับพี่โจบอกพี่โจจะเข้ามาดูจะเข้ามาดูว่างั้นนะพี่โจก็บอกว่าคิดถึง
ครับผม
คิดถึง
เออ ยังไงรสชาติ
อร่อยค่ะแต่ว่าเน้นเปรี้ยวหวานใช่ไหมคะ
เนื้อเปรี้ยวหวาน
ขอเพิ่มหวานอีกหน่อยนึงนะ
ได้ได้กินมันน้ำตาลกับมะนาวไปเลย
อืม
อันนี้เมนูจักกี้ใช่ไหม
ได้
เออเมนูจากกีจากกีจ่าย
โอ้
ผมก็จ่ายเอง
ไม่ใช่จ่ายเองนะจ่ายทั้งจ่ายจ่ายทั้งหมดอ่ะ
จ่ายทั้งโต๊ะเลย
โอ้โห
จ่ายทั้งโต๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตจุ่มนิดนึงนะแป๊บนึงนะ อ่าโอ้นี่เมนูจากกีเผ็ดน้อยก็เลยสีอาจจะไม่ค่อยแดง
ค่ะ
แต่ก็สวยอยู่ สีสันยังสวยอยู่นะฮะนี่เอาละลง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 
อ่า
โอ้ย อื้อหือจากกี
เออ
เท่าไหร่นะนี่กี่ละร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยทะเล โอ้ สงสัยจะขออัพ YouTube วันนี้เลยดีกว่า อืม โอ้น่ากินน่ากิน เมนูยำป้ากบ-สามแซบสาขาหนองบัวลำภู ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายรูปเยอะแค่นึง แน่
เอาน้ำอ่าน้ำแดง
นี่นะผมก็เป็น
น้ำแดงน้ำแดง
ยำแซลมอนนะครับผมต่อมาก็เป็นยำกุ้งสดเนาะแม่บอกยำกุ้งสดแล้วก็เป็นยำมาม่านะครับ
กินเป็นนางกวักมาละ
โอ้โห อันนี้คือ
อะไรนะ
กินเป็นนางกวัก
อันนี้คืออะไรของแก้มป่ะ
ของแก้ม กินมาละ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผมชิมกันดูนะ
อะไรอย่างอื่นอย่างอื่นไม่ต้องทำแล้วฮะต้องถอดแมสก่อนนะ
อ่ะ
เจาะเจาะแมสกินได้ไหม
จอแม่เป็นอะไรต้องเป็นปากอ่ะ
ช้อนขอสักสองอันนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเราขอช้อนกลางแล้วนะ นี่ เราพยายาม เขาเรียกว่า นะ กินพร้อมกันค่ะอร่อยเออ คือเขามาวางตรงนี้คืออะไรครับนี่คือยำแซลมอนนี่ยำแซลมอนกันครับ
ว่าไง
ยังไงคือ
วีออสอ่ะ ไม่ได้รู้นะตรงไหน
นี่นี่
อ๋อ หวานนะ
อืม
หวานนะปูนะปู
หวานปูด้วยอะไรหวานปู อ่ะคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย นี่
แกว่าไงแกว่าไง
ยำแซลมอนครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท
เนี่ยผมอยากไปซื้อ
ผมอยู่ ผมเดินมาตะปูทำไมบอกว่าไง โอเคพี่เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน ไม่มีนะพี่ ลองถามแกผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่มีข้าวกิน
เคยอยู่แต่ แต่ลืมอ่ะ ประมาณใกล้ๆกันแหละ น่าจะเต็มแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ผมกินข้าวก่อนเอาไว้คุยกัน
เกียน้ำแดง
น้ำแดง ตอนนี้ละลายไปแล้วครับน้ำแดง
โอ้ โต๊ะสีแดงกับน้ำพริกสีแดงด้วยทุกอย่างแดงไปหมดแล้วตอนนี้อนาคตก็จะปากแดงกันแล้ว
อืม
ใช่ไหมต้นข้าว
นี่เผ็ดเผ็ดมากใช่ไหมครับ
อ่าอันไหน
แซลมอนเผ็ดมาก
แซลมอนเผ็ดมาก นี่ครับ แล้วก็มีกุ้งสด เดี๋ยวเราไป ลองชิมกุ้งสดหน่อยโอ้กุ้งสดเขาตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ไซส์แบบสามสี่ร้อยนะต่อโล โอ้ ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วมัน มันเคยตกครั้งหนึ่ง
คนนี้เหรอ
เออ ตกจนจอแตก แล้วก็เขาเรียกว่า รวม
ไอ้ เสาอากาศนี่กระบังตัวนี้ นะโอเคครับหมุนมาที่เดิม
นี่ดูชิ้นเลย ตัวใหญ่อะ อร่อยไหม แซลมอนก็กินได้นะจ๊ะ
อืมได้ครับ
อืม มา
ครับครับ
ให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามครับกินทุกคนรวยอร่อยนะอร่อยไหม มา คือตอนนี้เราเราจะไม่ห่วงถาดนะเราจะกินแล้วนะฮะเราเลยจะขออนุญาตลงก่อน ขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับ
จำ
ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขาหนองบัวลำภู เก็บกล้องก่อน ไลฟ์สดเลยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ที่กินยำกันเด้อ
อ๋อ เข้ากี่อัน
ยังอยู่ต่อ
เข้ากี่ตันเนี่ย มันเป็น ห้าจี ยังไง
โอเคครับผมผมก็จะขอ จบไว้เพียงเท่านี้เช่นกันนะครับเดี๋ยว
จะกินแล้วใช่ไหม
จะกินเต็มที่แล้วครับทีนี้ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย